ในที่สุดนะคะ เราก็มาหาที่แจกกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมากินกันดีกว่า มาชิมกัน เขาซื้อ ข้าวแกงเขียวหวานไก่มา
คุณซื้ออะไรมา
นี่
กับอะไร
กับกะเพรา กะเพรามันมีสองอย่าง มีกะเพราอะไรเนี่ยกะเพราไก่ไข่ดาวแต่ว่าเขาเอากะเพราไก่ธรรมดามา เออแล้วก็ซื้อเขียวหวานมา
อ๋อ
นี่ อ่ะช้อน
โอเค
ช้อนช้อน โอ้
อันนี้เอาจริงๆนะพี่เคยกินอันเนี้ยครั้งแรกเลย
เหมือนกัน
ในเซเว่นเนี่ย
ข้าวเยอะแต่กลับ <laughs> มีแค่นี้
น่าจะพอดีละ
ข้าวเยอะเลย
ของพี่จะกินแกงเขียวหวานไก่
หอมเขาจะชิมแกงเขียวหวานด้วยนะ
นี่ ต้อง
ไหน อุ้ยทำไมเขียวหวานน่ากินแลกกัน
พอแล้วเดี๋ยวโห
มันน่ากินอ่ะหอม นี่ของเรา กะเพรา
กลิ่นหอมดีอะ
เนาะ
กินละพี่หิวข้าว
แต่จริงๆไม่อยากกินของเวฟมากจริงๆแต่ว่าเนี่ยคืออยากชิมไงว่าเออของในเซเว่นมันจะเป็นยังไงบ้างเป็นไงรสชาติ เขาว่ากลับมันจ่อย
ก็อร่อยนะ
กลับมันน้อยมากเยอะยัง
รสชาติเหมือนเรากินข้างนอกนั่นแหละ ก็อร่อยอยู่
ชิมกะเพราก่อน อร่อย อร่อยดีอะกะเพราไม่รู้ดิ
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
35พี่ต่อย40 บาทคุณอะแพงกว่า
โอ้
นะชิมหมูชิมกะเพราดูอร่อย เขาจะชิมเขียวหวานหมูด้วย ข้าวเขาอร่อยดีนะข้าวสวยอะ
อืม
เล่าเร็วเจอกันยังไง
อะไร
เจอกันได้ยังไง
เจอกันได้ยังไงเหรอ ฮะเจอกันได้ยังไง ไหนคุณเล่าสิเจอกันได้ยังไง
เจอกันที่ร้านเกมทุกคน
เออ
คือเล่นเกมเดียวกันตอนสมัยนั้นอะ เกมปังย่าฮิตมากแล้วก็ดังมากแล้วพี่ต่อยอะมาเล่นร้านเกมเดียวกันเลยแล้วนั่งอยู่ข้างหลัง
ตอนนั้นเกมบางย่ามันมาเพิ่งมาซีซั่นหนึ่งเลยมั้ง เหมือนเพิ่งเริ่มเข้ามา
ใช่
แล้วก็เล่นเกมเดียวกับคุณใช่ปะ ตอนที่พี่เข้าไปละร้านครั้งแรกแล้วเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง แบบพี่คิดในใจบ้าเปล่าวะ เปิดคนเดียวสองจอ <laughs> เปิดคนเดียวสองจอเพื่อปั๊มโฮอินวันน่ะคิดดูดิ
เพราะสมัยนั้นมันแบบ มันต้องวัดลายอะมันก็ต้องมีแบบว่ามีเปิดสองเครื่องเพื่อได้แบบเออเอาตัวนึงเปิดก่อนแล้วตัวนึงก็เอาโฮไงคือตัว
ปั๊มเพื่อ
ก็อยากได้โฮเยอะๆเท่ดี
เยอะแล้วไง เยอะแลกเป็นตังค์ได้ไหมส่วนพี่ก็ชอบเล่นพวกเล่นแมทอะไรเงี้ยล่าถ้วยเออสนุกดี
คือพี่ต่อยอ่ะมาเล่นตอนนั้นเล่นชั้นสองมั้งแล้วนี่ก็เห็นว่าใครมันแบบว่าโฮอินวันบ่อยจังวะอะไรก็เลยหันไปมองแล้วคือแบบหมั่นไส้มากแบบโอ้โหทำไมเล่นเก่งจังแล้วเราคือเราเปิดสองเครื่องนั้นตีคนเดียวนิ่งๆนั่งเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสุดท้ายก็อยากทำความรู้จักก็เลยเอาลูกอม
เพื่อผลประโยชน์ว่างั้น เผื่อจะได้สอนอะไรอย่างนี้ป่ะ
ฮาร์ทบีทให้พี่ต่อยปะ
อืมใช่
ลูกที่มันแบบลูกใหญ่ๆเลยอะที่มันจะมีสอดไส้ข้างในอะเอาไปให้พี่ต่อยเม็ดนึงก็ตอนนั้นเขาจำไม่ได้เขาพูดอะไรคุณไม่รู้แต่เขาเอาไปวางให้คุณอะ
คุณบอกว่า อ่ะพี่หนูให้แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เออเออใช่อะพี่หนูให้
อย่างตลกเลย
เขินก็คือเอาง่ายๆก็เขาอยากรู้จักพี่ต่อยไงก็เห็นเล่นเก่งอยาก
แล้วพี่ก็เล่นเล่นอยู่อีเด็กคนนี้มาเอาลูกอมวางโต๊ะใช่ป่ะ แล้วก็หันไปมองฮะ
เออใช่เขาทำหน้า
แล้วก็เดินลงบันไดลงไปเลยแล้วพี่ก็นั่ง นั่งงงอยู่ตรง <laughs> จอคือฮะอะไรวะให้ลูกอมแล้วก็เดินลงไปเลย
อืม
เฮ้ยแต่ตอนแรกๆที่เข้าไปพี่ก็เห็นคุณอยู่เห็นใส่ชุดนักเรียนแล้วก็น่ารักดีเหมือนกัน
อือหือ
ไปเล่าให้เพื่อนฟังอยู่คบกันได้ยังไง
ก็เนี่ยแหละจุดเริ่มต้น
ตอนนั้นยังไม่ได้ เริ่มคบกันนะ
อืม เหมือนกับว่ารู้จักแบบว่าเป็นพี่ชายมากกว่าเพราะว่าพี่ต่อยห่างกับอีก5 ปีนะคะคือเหมือนกับว่าเราเล่นด้วยกันเล่นเกมเดียวกันมากกว่า
ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่วะ16
17 16 17
ประมาณนั้นแหละ
คบพี่ต่อย17แต่ว่ารู้จักแต่อายุ16เพราะว่าเขาจำได้เขารู้จักพี่ต่อยแต่ที่เขาอยู่ปวชปีหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
อืม
พอจากนั้นมาก็ เวลาที่ไปที่ร้านไปเจอก็เออชวนเล่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ค่อยนี่กันหรอกไม่ค่อยถูกกันหรอกเพราะว่าคนนี้เขาชอบเล่นแบบ VS อะแต่พี่ชอบเล่นแบบแมท
พี่ต่อยเขาชอบโชว์เขาอยากเล่นแมทเล่นทีมเราเป็นคนชอบสายแชทไง
แต่พูดไปคนไม่เคยเล่นก็งงอะไรว่าแบบ VS แบบแมท
อืม
อืมนั่นแหละประมาณนั้นแหละ นั่นแหละก็รู้จักกันมาปีหนึ่งแล้วก็ ไปตกลงคบกันตอนคุณน่าจะอายุ17อ่ะ
ใช่
แต่ว่าตกลงคบกันตอนไหนจำไม่ได้แต่รู้ว่าออกเดทครั้งแรกอะวัน
วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์จำง่ายดีไง
14 กุมภา ตอนนั้นพี่ต่อยเอาหัวใจเป็นหมอนหัวใจมาให้
เออ อืม
แล้วเขาเอาอะไรให้ปะเขาเอากุหลาบให้ปะหรือว่าเขาไม่ได้เอาให้นะเขาจำไม่ได้ละ เรารู้ว่าคุณให้หมอนหัวใจเขามาอันจิ๋วๆจริงเหรอ
ไม่ได้ให้คุณไม่ได้ให้อะไร น่าจะไม่ได้ให้อะไร
แต่เหมือนจะว่านัดมากินข้าวอะไรกันทั้งอย่างนั่นแหละ
อืม
มาหาอะไรกินคือเมื่อก่อนถิ่นที่ชอบไปเล่นเกมเลยคือรามสองนะคะก็จะเดินตลาดแถวนั้นประจำเลยหาอะไรกินแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยร้านเกมที่เล่นก็จะเป็นร้านเกมแถวรามสองหน้ามหาลัย
อืม
นี่แหละรู้จักกันเพราะเกมนี่แหละเล่นเกมเดียวกันเหมือนกับว่ามีอะไรก็โทรหาพี่ต่อยตลอดเลยเมื่อก่อนใช้พวก PCT อะไรอย่างเงี้ยมันจะโทรครั้งละ3 บาทใช่ป่ะแล้วก็คุยได้ยาวๆก็นั่นแหละเอาโทรไปแช่พี่ต่อยพี่ต่อยห้ามวางคือเราไม่อยากให้ใครโทรเข้าหาพี่ต่อยเลยเอาง่ายๆคือจะจองไว้คนเดียวเลยตอนนั้นอะไม่ให้ผู้หญิงมาคุยไม่ให้ใครโทรมาอะไรอย่างเงี้ย
เออช่วงนั้นก็มีสาวๆมาคุยกับพี่เยอะอยู่เหมือนกันนะ
แล้วสาวๆที่พี่ต่อรู้จักนะมีแต่สวยๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเมื่อก่อนแบบไม่เหมือนตอนนี้อะเมื่อก่อนอะเพราะว่า เมื่อก่อนผิวแบบจะค่อนข้างเข้มกว่านี้แล้วก็แต่งตัวไม่เป็นแต่งหน้าก็ไม่เป็น
อืม
ยังงงเลยว่าพี่ต่อยมองว่าตอนนั้นหน้าตาน่ารักได้ยังไงมันก็เลยเป็นแบบว่าอยู่ดีเราก็แบบไปไหนด้วยกันตลอดเลยอะมีอะไรก็ไปด้วยกันก็เหมือนกับว่าเหมือนคนไม่ได้คบแต่ก็คบไปเรื่อยๆแล้วกลายเป็นแบบ ก็เดทกันตอนวาเลนไทน์ใช่ไหม
มันเกิดจากความผูกพันก่อน
ถ้าเป็นความผูกพันอะ
เออนั่นแหละ
เพราะว่าเราคุยกันแบบพี่น้องก่อนไงไม่ได้แบบว่าคิดจะเป็นแฟนตั้งแต่แรก
จริงป่ะ
ฮะ
จริงเปล่า หมายถึงคุณอะ
ใช่แรกๆก็เหมือนกับพี่ต่อยหน้าตาดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น <laughs> หนุ่มมหาลัยโอ้ยคนนี้หน้าตาดีอ่ะเล่นเก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอยากรู้จักไว้อะไรประมาณนี้นะคะก็ตามภาษาเด็กอ่ะ
คบเพื่อผลประโยชน์วางผลประโยชน์นี่หว่าโธ่
ตามภาษาเด
เอ็
ก
อ
แต่ว่าพอคบไปคบมาแบบพอคุยทุกวันก็เริ่มรู้สึกว่าขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบพอวันนึงแบบต่างคนต่างไม่มีใครโทรมาก็รู้สึกว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถึงได้รู้ว่าเราก็รักเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ระหว่างนั้นก็มีแบบทะเลาะอยู่นะเพราะว่านี่เป็นคนนี้เขาเป็นแบบงองแงงไงบางทีแบบ โกรธโดยไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ย แล้วพี่เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยงอไม่ค่อยอะไรด้วยอะคือถ้าพี่ไม่ผิดนะถ้าพี่ผิดอะพี่อะไปงอไปขอโทษแล้วพี่ไม่ผิดพี่ก็เงียบไปเลยพี่ก็หายไปเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปเป็นเดือนเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่จำได้แล้วใครโทรหาเขาโทรหาวะเขาเป็นคนง้อเองเหรอ
เออ คุณน่ะโทรใช่ คุณก็โทรคุณโทรมาบอกว่าว่างหรือเปล่ามาซ่อมคอมให้หน่อย
โอ้ย
แล้วพี่ก็ไปซ่อมคอมให้คุณแล้วกลับมาคุยเหมือนเดิม
จำได้อยู่เหมือนช่วงนั้นหาไม่ต่อยเขาว่างอนอะไรเขาอย่างไม่รู้ ใช่ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่เราคบกันมาเรื่อย
แล้วมีคนถามว่าตอนนี้คบกันมากี่ปีแล้วตอนนี้ก็ น่าจะกี่ปีแล้ววะ10 ปีได้ปะ9 ปีหรือ10 ปีปะ
10 ปีแล้ว เพราะว่าเขา 27แล้ว
<laughs> เออเนี่ยประ
เราคบกัน 17 10 ปีแล้ว
มาณ10 ปีแล้ว ถามว่า ทำไมถึงแบบ คบกันได้นานขนาดนี้
เพราะว่าเราว่าเขารักพี่ต่อยไง
อืมมันก็ส่วนหนึ่งมีอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ย
ความผูกพันแล้วก็ความดีด้วย
อืม
แล้วก็แบบว่า ไม่รู้ดิพี่ต่อยเป็นผู้ชายที่แบบ เรารู้สึกว่าเราคุยแบบว่าได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วก็จะได้รับคำปรึกษามาแบบดีๆตลอดเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ขาดไม่ได้
เหรอ
ถ้าคุณจากไปเราก็คิดถึงอ่ะ
อ้าว
ก็ร้องไห้ประจำนะเวลาชอบคิดว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่ต่อยอะแต่ก็พี่ต่อยก็ชอบสอนว่า มันเป็นธรรมดาของโลกยังไงทุกคนก็ต้องเกิดมาแล้วก็ต้องตายแล้วก็ต้องจากกันก็เลยแบบว่า
เออต้องตายจากกันอยู่แล้ว
เออเราก็ ทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดดีกว่าอย่างเงี้ยก็จะได้แบบว่าไม่รู้สึกว่าเสียใจแต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นมาถึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็
เออ ดราม่าดึงเข้าดราม่า
พยายามที่จะฝึก ก็พยายามที่จะฝึกตัวเองอยู่ไงแบบว่าเออถ้าวันหนึ่งแบบพี่เต๋อไม่อยู่หรือใครไม่อยู่เราต้องอยู่ให้ได้
เออ อืม
อืม
ที่คบกันได้นานขนาดนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะพี่คนเดียวนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วมันก็ต้องคุณก็ต้องมีส่วนดีด้วยเหมือนกัน
อืม
เออ นั่นแหละแต่ดื้อให้มันน้อยหน่อย กินให้มันแบบ กินเก่งมากอ่ะ อ้วนเป็นหมูแล้ว อืม
เป็นคนมีความสุขกับการกินมากเลยเอาง่ายคือ นี่กินเก่งกับพี่ต่อยนะเอาจริง
แต่เอาจริงๆนะแบบ นิสัยพี่อะนิสัยไม่ดีคือ คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดตัวเราไม่ผิดก็จะไม่ง้อพอตอนหลังๆมาพี่ได้ฟังได้อ่านอะไรเงี้ย พี่ว่ามันก็ บางทีก็อาจจะต้องยอมงอบ้างอ่ะผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงเขาจะใช้อารมณ์นำอ่ะ เออผู้ชายใช้เหตุผลนำ
ใช่เคยฟังอยู่ของคุณชอนใช่ไหม
เออ
ที่บอกว่าผู้หญิงบางทีอ่ะเขาไม่อยากบอกหรอกแต่ว่าเขาอยากให้ผู้ชายรู้ด้วยตัวเอง
แล้วทำไมไม่พูดตรงๆอ่ะ
ว่าแบบอยากให้รู้ด้วยตัวเองแล้วก็ต้องการความรักบางทีงอนแต่ก็ไม่อยากพูดก็อยากให้แบบมาใส่ใจหน่อยอะไรอย่างงี้มากอดมาอะไรหน่อยอะไรอย่างงี้
เออ
อืม
นั่นแหละสำหรับไอ้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอะที่แบบว่า เป็นคู่รักกันอ่ะเวลาทะเลาะกันอ่ะเออบางทีตอนทะเลาะมันเดือดใช่ป่ะเราก็ห่างออกมาก่อนห่างออกมานี่ไม่ต้องแบบว่าหนีออกจากบ้านไปนะแต่คือแบบอยู่ในห้องเดียวกันแหละแต่อาจจะอยู่คนละมุมใช่ป่ะใจเย็นๆใจร่มๆลงก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอ่ะเออ
อืม
พี่กับลิกไม่ใช่ว่าไม่เคยทะเลาะกันนะมีทะเลาะหนักๆเกือบเลิกกันหลายครั้งเหมือนกัน
อืม
ลองพูดนะสักเรื่องดิเรื่องที่แบบทะเลาะกันหนักๆเกือบจะเลิกกันเนี่ย ทำเป็นกินข้าว เร็วๆข้าว
ต่อยเล่าเลย
อ๋อ มันก็มีแบบว่าเออคุณลิกเขาแบบไปมีกงมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ไปจับได้ เออนั่นแหละเป็นเรื่องที่พี่เสียใจแล้วแบบเกือบเลิกกันเนี่ยพี่เกือบจะเลิกกับคุณลิกแล้วแหละตอนนั้นน่ะ แต่ก็ไม่นะพี่ก็ให้อภัยเขา เพราะคิดว่าเอ้ย เขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยบางทีพี่เกิดจากตัวพี่ด้วย แบบเออพี่อาจจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์
พี่ต่อยไม่ค่อยแสดงความรักให้เห็นเท่าไหร่
เออไม่ค่อยแสดงความรัก
ช่วงแรกๆคือแบบเราจะมีความรู้สึกอยู่แบบว่าเออเขาตกลงเขาจริงจังกับเราจริงๆใช่ไหมคือว่าเพราะว่าในบาง
เออ เออ
ในบางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนพี่ต่อยแบบเฉยชากับดิกมากเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆพี่ต่อยไม่ได้แบบเป็นอะไรนะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็นคนแบบว่า แนวแบบเป็นผู้ชายแบบสุขุมนิ่งๆอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่ค่อยพูดว่าอะไรยังไงเท่าไหร่เงี้ย ก็แบบเราอารมณ์เหมือนกับว่าเหมือนพี่ต่อยเขาไม่ได้แบบว่า ใส่ใจเรามากแล้วพอมีคนอื่นเข้ามาคุยกับเราแล้วก็เลยเหมือนกับว่าคุยคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยเพื่อว่าแบบเป็นตัวเลือกอะไรตอนนั้นนะแต่ว่าสุดท้ายก็
อืม
พอทะเลาะกันสุดท้ายก็แบบรู้ว่าเออจริงๆเราก็ขาดพี่ต่อยไม่ได้ไงก็เลยเลิกนิสัยอย่างนั้นไป
อืม
ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยอยู่ด้วยกันได้เนี่ยแหละเคยแบบมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเคยจะเลิกกันมาแล้วแต่แปลกมากเลยนะเหมือนกับว่าพอเรายิ่งทะเลาะกันเรากลับรักกันมากขึ้นจริงๆเพราะแบบเหมือนมันเจออะไรกันมาด้วยกันเยอะมากๆแล้วว่าเจอปัญหามาเยอะมากทุกวันนี้ก็คิดอย่างเดียวคือว่า
อืมเออก็ดี
เราจะมีลูกกันเราจะทำยังไงดีในอนาคตเราจะเลี้ยงลูกไงให้เขาออกมาเป็น
อืม
ให้เขาโตมาเป็นคนดีเพราะว่าเห็นทุกวันนี้เห็นสังคมสมัยนี้แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ห่วงลูกเราเหมือนกันอะว่าถ้าเขามาเจออะไรอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม นั่นแหละเทคนิคว่าทำไมทำยังไงถึงได้คบกันนานๆก็คือ
นั่นแหละ
ต้อง
ทะเลาะกัน
ไม่ใช่ทะเลาะกันก็คือต้องแบบมีปัญหาอะไรจริงๆ
ต้องคุย
ควรจะต้องคุยกันใช่หันหน้าคุยกัน
ให้เคลียร์ไม่ใช่แบบว่า
คุยด้วยเหตุผลด้วยนะอย่าคุยด้วยอารมณ์ถ้าคุยด้วยอารมณ์นะมีแต่แตกหักมีแต่ทะเลาะอะ เออนั่นแหละ ประมาณนั้น
ทำไมเขากินได้ช้าขนาดนี้เนี่ยใกล้หมดแล้ว แต่อร่อยโอเคอร่อย
เออ
อร่อยใช่ไหมโอเค
นั่นแหละนะพอใช้ได้แหละ อืมแล้วมีคำถามอะไรอีกว่าที่คนชอบถาม นะมีคำถามอะไรอีก
อะไรอีกเหรอพี่ต่อยทำอาชีพอะไรปะ
อ๋อพี่เหรอ
เหมือนมีคนถามอยู่นะ
พี่เคยคอมเมนต์ไปแล้วแหละแต่ตอบอีกทีก็ได้พี่เป็นโปรแกรมเมอร์นะ ล่าสุดก็เป็น outsource ให้บริษัท AIS แล้วก็ออกมา เป็นโปรแกรมเมอร์เขียนพวกเกี่ยวกับแอป Android อะครับ แต่ตอนนี้ก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์ก็คือรับงานนอกแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะช่วยงานคุณลิกแล้วก็
ทำช่องรองด้วยเนี่ย
ใช่เออพี่ตัดช่องรองด้วยแล้วก็มีอย่างอื่นอีก ที่ทำ
คือเราสองคนเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์อยู่แล้วก็เลยแบบช่วยกันหาเงินทางด้านออนไลน์แบบถ้าแบบพูดไปเพื่อนๆจะแบบไม่เข้าใจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็ที่ทุกวันนี้ก็ทำกันคือเป็นฟรีแลนซ์ทั้งคู่ด้วยแหละ นะ
ระวังหก
หมดแล้วอร่อย
นั่นแหละแล้วก็มีอะไรอีกอะที่คนชอบถาม คุณถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ปะ คุณลิกตอนนี้อายุเท่าไหร่27
ใช่ 27
27 ย่าง28
ใช่ยัง 28
ส่วนพี่อายุ32ย่าง31นะ อืม
จ้ะ ไม่อยากแก่ก็บอกมา
เราเล่น แล้วก็ อะไรอีกอะที่คนชอบถามกัน
แสงเริ่มจะไปแล้วทุกคน
อืมแสงเริ่มหมดแหละ
คนชอบถามเหรอพี่ต่อยเป็นคนเชียงรายค่ะ
เออเป็นคนจังหวัดอะไรพี่เป็นคนจังหวัดเชียงราย ส่วนคุณลิกก็
เป็นคนสุรินทร์นะคะอีสาน
เออจังหวัดสุรินทร์
นะเหนือกับอีสานมาเจอกันนะคะคือไม่คาดคิดเลยว่าจะมาเจอพี่ต่อยได้ถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่ไปเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นเกมแบบแถวนั้นแล้วก็ไม่แบบเล่นเกมปังย่าอาจจะไม่รู้จักพี่ต่อยนะ ป่านนี้พี่ต่อยจะแบบว่ามีแฟนสาวเหนือไปแล้วนะคะ
เหรอ
ก็มีเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์ถามกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันหลังจะรวบรวมแล้วก็มาตอบมาให้อีกนะคะ
เออ
นะคะ
ถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยช่องเราสองคนน่ะ จะ บางทีก็จะเป็นพี่ไปตอบนะ บางทีก็คุณลิกไปตอบแต่พยายามจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ
ใช่
แล้วก็ตอบทุกคนเท่าที่จะทำได้เลยนะเท่าที่จะแบบมีเวลาทำ
ครับ การที่ทุกๆคนเข้ามาดูคลิปเราก็ถือว่าเราเอาช่วงเวลาของเขาอะมาอยู่กับเราแล้วก็ถือว่าเอ้ยเขาอุตส่าห์เสียเวลามานั่งดูคลิปเรา
เออ เออ
ลิก็พยายามที่จะตอบให้ได้ทุกคนนะแต่ว่าบางทีอะลิทำหลายอย่างแล้วก็
อืม
ตอบแบบหลายช่องทางมากเพราะว่าลิก็มีช่องหลักด้วยมีทางเพจมีทาง Instagram นะคะก็คือจะมีข้อความแบบเข้ามาเยอะมากแล้วคือทำคนเดียวด้วยนะไม่มีใครทำให้ก็เลยแบบว่าจะมีตอบช้าบ้างนะคะแต่ว่าช่องรองอะพี่ต่อจะเป็นคนตอบหลักๆเลยนะคะ
นั่นแหละ ใช่ก็คือในช่องของคุณลิกเองเนี่ยพี่ไปตอบให้ไม่ได้เพราะบางทีถามเรื่องความงามพี่ไม่รู้
ใช่ใช่พี่ต่อยก็จะไม่รู้
นั่นแหละ เออ
นั่นแหละ
อืมแล้วก็อย่าลืมนะครับก็
นะคะ
ติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะ
ใช่
อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย
จริงๆคือมีหลายอย่างอะช่องนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นช่องที่แบบเราอยากเก็บแบบเป็นไดอารี่ไว้นะว่าแบบว่าเราได้ทำอะไรร่วมกันบ้างอะไรเงี้ยโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามมันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะมารวบรวมทำคลิปตอบคำถามให้อีกนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักพวกเราสองคนมากขึ้นเนาะถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ติดตามช่องหลักด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เฮ้ยเมื่อกี้พี่ว่าจะพูดอะไรอีกวะ